ค่ะ วันนี้พีมาอีกแล้วนะคะ ก็จะมารีวิวค่ะนะคะ รีวิวกระเป๋าดักทรัพย์ค่ะ เป็นกระเป๋าที่พี่ใช้เองนะคะ ก็เป็นกระเป๋าที่เราใช้ความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ก็กระเป๋าเนี้ยทำขึ้นมาเพื่อกำกับจิตเจ้าของค่ะ มีก็มีสัญลักษณ์ทุกอย่างที่เสริมเกี่ยวกับเรื่องของดวงดีนะคะ โชคดี ค้าขายดี แล้วก็ทำให้จิตใจเราดี แล้วก็มีความสุขความเจริญด้วยค่ะนะคะ อ่านะคะ นี่เลยค่ะทำจากหนัง พี ยู เกรด เอ รูปทรงยาวบ่งบอกถึงความเจริญรุ่งเรืองถึงเกี่ยวกับต้นไม้คล้ายกับต้นไม้ที่แบบว่าท่อนยาวเหมือนต้นไม้อ่าไม่มีสิ้นสุดเงินเหมือนกันค่ะ ถ้าใช้กระเป๋าดักทรัพย์เงินก็จะเข้ามาไม่มีสิ้นสุดเช่นกันค่ะนะคะ ส่วนตัวนี้คือสัญลักษณ์เกือกม้านะคะพี่ก็รู้รู้ส่วนตัวว่าของมงคลที่ว่าเกือกม้าเนี่ยมันคืออะไรนะคะ เรารู้แล้วว่า ใครที่มีอยู่ในบ้านนะคะ ในเรื่องการเงินค่ะนะคะ ถ้าเราคิดบวกเนาะอ่านะคะ การเงินก็จะรุ่งเรืองเฟื่องฟู แต่ถ้าเราคิดลบจริงๆนะพี่เคยคิดกับตัวเองกับชีวิตครอบครัวตัวเองค่ะนะ เรารู้สึกว่าเฮ้ยทำไมวะ มันไม่ดีขึ้นสักทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เราคิดกับกันว่าต่อไปนี้นะ เงินทองจะไหลมาเทมาเราอธิษฐานจิตว่าสาธุให้เราหาเงินมาได้ มาช่วยให้เรามีครอบครัวเรามีอยู่มีกินดีด้วยเถิดอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วในที่สุดก็มีมาจริงๆเลยค่ะนะคะทุกคนอ่าแล้วก็จะมี มณีนพเก้านะคะ แล้วก็ ถ้าสมมติว่าเราได้เงินมา เราจะออกมาช่วยเหลือผู้คนเนาะตอนนั้นอธิษฐานจิตเนาะตอนที่ยังไม่มีเงินแล้วเราก็อธิษฐานเรื่อยๆ แล้วเราก็รู้สึกว่ามันได้จริงนะคะถ้าคือก็ได้มาจากทางแฟนแหละนะคะ ก็ทางเราบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ค้าขายนะคะ แต่ก่อนไม่ขายสังขยาในช่วงโควิดรอบสองเนาะเราขายดีมากนะคะ เราไม่มีลูกค้าประจำอะไรนะทุกคนเราออกไปขายแบบมั่วๆแล้วทีเนี้ยมีลูกค้าซื้อแล้วซื้ออีกอะขายดีแล้วเรามีความรู้สึกแบบเนี้ยเหมือนที่เราได้เรียนรู้กฎแรงดึงดูดกฎจักรวาลนะเราใช้ความเชื่อว่าวันนี้ขายดีเท่านี้ใช่ไหมแล้วลูกค้าก็จะมาซื้ออีก แล้วลูกค้าเขาก็มาซื้อแล้วมาซื้ออีกจริง ๆ ค่ะทุกคนอ่ะก็ทำให้เราอะขายได้ขายดีอะนะคะ จนงงเลยนะคะ มันทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นที่สมองเป็นที่จิตใต้สำนึกของเราที่ปิดกั้นตัวเราเองไว้ค่ะทุกคน แต่ก่อนเฮ้ยเราโคตรโชคดีที่เราได้เจอความลับนี้มันเป็นความลับระดับโลกเขาเรียกว่าหนังสือ The Secret ค่ะนะทุกคนไปหาอ่านได้เลยนะคะ เป็นหนังสือของคนรวยระดับโลกที่เขามีการคิดบวกว่าวันนี้เขาทำอะไรแล้วต่อให้มันเกิดสถานการณ์อะไรกับธุรกิจเขาอ่ะเขาก็มีความเชื่อว่าเขาจะลุกขึ้นมาร่ำรวยได้อีกอ่ะก็จะลุกขึ้นมาได้อีกอ่ะนะคะ อ่ะเหมือนกันเหมือนกับพี่นิดนะคะเลิกขายของออนไลน์ใช่ไหมพี่ก็มีความคิดว่าสักวันหนึ่งอ่ะพี่จะกลับมาขายดีขายปังแล้วฉันจะพัฒนาตัวเองให้มากให้ดีมากกว่าเดิมทำให้ตัวเองมีเงินเหลือเก็บเยอะกว่าเดิมอะไรอย่างเงี้ยนะคะอ่ะแล้วก็ เอาอดีตอย่าเอาอดีตมากดทับปัจจุบันนะทุกคน อดีตทิ้งมันไปเถอะ แต่ว่าอดีตไอ้ที่มันดีๆเราก็สามารถเก็บไว้ได้นะเว้ยเราพูดถึงมันได้ถ้ามันเลิศเราสามารถทำได้อะเราก็คิดให้แรงบันดาลใจกับตัวเองว่าสักวันหนึ่งนะฉันจะทำได้เยอะกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยทุกคนอ่ะนะคะ ส่วนตัวนี้ค่ะนะคะ ก็จะมีเกือกม้าอยู่สามตัว มีซิปอยู่สองตัวนะคะ ความกว้างเขาคล้ายๆปีเสียค่ะนะคะอ้าปากกว้างเหมือนปีเสียก็จะมีพรมสีแดงแบบนี้ค่ะพรมแดงแบบนี้นะคะ ก็จะมีช่อง นะคะ เนี่ยช่องใส่บัตรแบบนี้ประมาณนี้เลยค่ะทุกคนอ่านะคะ ก็อยู่ประมาณแปดช่องนะคะ ทุกคน อ่ะ นี่เลยค่ะ งับงับซับดีมากค่ะนะคะ ให้เราเชื่อเถอะว่าคิดบวกเข้าไว้ค่ะ จะเกิดอะไรขึ้นนะคะ ให้คิดบวกเข้าไว้ว่า ต่อไปนี้นะเราจะค้าขายดีนะคะ ชีวิตเราจะดีขึ้นดีขึ้นนะคะ ทุกคนนะนะคะ แล้วชีวิตจะดีขึ้นนะคะ เหมือนวันนี้เราขายของของออนไลน์ใช่ไหมเราอยากร่ำรวยขึ้นใช่ไหมเราไปดูคนสำเร็จที่เขาประสบความสำเร็จจริงใครนะจับรายได้หลักแสนใครนะจับรายได้หลักล้านใครนะทำธุรกิจเขาก็เคยมีชีวิตที่แบบว่าเออล้มเหลวแล้วเข้ามาลุกขึ้นมีชีวิตจับธุรกิจร้อยล้านพันล้านนะได้เยอะแยะกันมากมายใครบ้างหรือใครเหมือนพี่ดีแล้วพี่อยากทำช่อง YouTube สำเร็จใช่ไหม อ่ะใครบ้างที่เป็นแม่ค้าอะไรที่เขาแบบเออรับรีวิวสินค้าเขา ทำอะไรบ้างเขาถึงประสบความสำเร็จแล้วก็ไปดูเออ เราก็ไปดูเราอยากรู้ว่าอันไหนที่มันตรงกับเราเองอะนะคะเราก็เลยคิดว่าเอ้ยเราให้ความรู้รีวิวสินค้านี่คือมันทางเราเลยเพราะว่าเรามาทางด้านการขายของออนไลน์ถ้าให้เราไปทำแบบอย่างอื่นมันก็คง มันก็คือเข้าใจว่าจะให้เราไปเต้น <laughs> อะไรอย่างเงี้ยนะคะเออก็เต้นได้นะแต่ว่าก็คือมันแบบ <laughs> แต่ยิ่งมีความสุขจักรวาลยิ่งชอบค่ะนะคะ อ่ะนะคะ ที่พี่นิดท่องคาถาเงินล้านนะคะ <laughs> อ่ะก็มีองค์ทุกอย่างสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะนะคะก็ลองไปท่องดูนะเรารู้สึกว่าดีดีนะคะแล้วเออนะคะ แต่พี่นิดก็มีสัจจะนะถ้าสมมติว่าเออพี่พี่สั่งสบู่นาดามาสิบก้อนใช่ไหมถ้าเราขายขายของหมดอะ เราท่องคาถาแล้วใช่ไหมแล้ว อ่ะเราก็รับปากเราจะออกมาแบ่งปันอะไรอย่างเงี้ยแหละค่ะแล้วเราก็บวกกับการ มาช่วยเหลือสังคมด้วยแล้วก็บวกกับการที่แบบว่าเราจะทำบุญด้วยนะคะอ่ะ แค่เราได้นั่งสมาธิหรือตอนช่วงสวดก็คือเราได้ได้ทำบุญแล้วแต่ว่าถ้าสมมติเงินเข้าแล้วเราก็จะนำเงินส่วนหนึ่งก็ไปทำบุญให้แต่ก็เดี๋ยวเงินเข้าหมดก่อนนะคะเราก็จะทำ ไปทำบุญค่ะนะคะทุกคนอ่ะนะคะใส่บาตรไปนะคะ ทำบุญเราก็นี่แหละเป็นคนได้ค่ะทุกคนอ่ะนะ เหมือนวันนี้เราอธิษฐานจิตเราขอเรามีสัจจะอะไรไว้เราก็ต้องทำถ้าเราไม่ทำเดี๋ยวเราจะขออะไรไม่ได้เลยค่ะนะคะ มันเรื่องจริงค่ะนะคะเหมือนเราบอกว่าถ้าลูกอ่ะ ขายของหมดแล้วลูกจะออกมาแบ่งปันนะช่วยเหลือผู้คนจะบอกให้เขาว่าเออขายของออนไลน์ทำแบบนี้นะถึงทำใจประมาณนี้นะถึงขยันขนาดนี้นะถึงจะทำให้เราขายดีขายได้อะไรประมาณนี้ค่ะทุกคน <laughs> ทุกคนก็สามารถนะคะ พี่ไม่มั่นใจตรงที่มีมีหุ่นพี่ไม่ดีนี่แหละค่ะ <laughs> ต่อไปเดี๋ยวค่ะนะคะเราจะลดหุ่นแล้วค่ะนะ คร่าวๆเราเชื่อว่าการที่เราหุ่นดีแล้วมันจะทำให้เรามั่นใจขึ้นแหละนะคะ <laughs> แต่ว่าตัวพี่เป็นคนที่มั่นใจในตัวเองสูงอยู่แล้วค่ะ <laughs> ทำอะไรทำค่ะนะ ไม่ไม่รีรอเลยค่ะนะอ่ะ พี่มีรอ รีรอในการลงมือทำเลยค่ะนะ ไม่ว่าสถานการณ์จะเป็นยังไงไม่สนใจฉันเขียนเป้าหมายเรียบร้อยแล้วว่าเออทำ YouTube แล้วมันได้อะไรอ่ะทำ TikTok แล้วมันได้อะไรทำ Facebook แล้วมันได้อะไรทำเพจแล้วมันได้อะไรค่ะทำทุกอย่างค่ะนะ <laughs> อ่ะนะคะ เพราะเราเป็นคนสำเร็จค่ะนะจงบอกตัวเองว่าเราเป็นคนสำเร็จค่ะ คนสำเร็จนี้จะลงมือทำค่ะนะทำแม้กระทั่งยังไม่พร้อมเขาก็จะทำค่ะนะถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ทำเนี่ยแม้กระทั่งยังไม่พร้อมนะคะ ก็คุณแหละเป็นคนที่สำเร็จแน่นอนค่ะนะคะ แจ็คหม่าบอกว่าถ้าวันนี้คุณลงมือทำแล้ว คุณยังไม่ล้มเลิกค่ะนะคุณประสบความสำเร็จแน่นอนค่ะนะคะ ขายของออนไลน์พี่นิดเข้ามาขายก็ไม่ได้มีใครเห็นด้วยค่ะนะ แม่ก็พูดลบเกี่ยวกับเรื่องขายออนไลน์ไม่รู้มาจากไหนก็ไม่รู้อ่ะนะคะ อะไรอ่ะนะคะแฟนก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ เราก็พยายามพูดให้เขาเข้าใจว่าเออขายของออนไลน์มันรอดได้นะถ้าทำจริงๆถ้ามีเงินทุนได้เยอะอ่ะมันก็สามารถรอดได้นะเราลงทุนน้อยเราก็ได้น้อยเราลงทุนเยอะเราก็ได้เยอะอ่ะนะคะเขาก็เห็นเราขายอยู่ว่าเราได้อ่ะนะคะทุกคน แต่แม่เราเวลาเขาพูดเรื่องเกี่ยวกับออนไลน์ลบๆก็เล่าให้เขาฟังว่าไม่หรอกแม่คนประสบความสำเร็จที่เขาขายของออนไลน์ก็มีเยอะๆเยอะแยะแค่ แม่เขาอาจจะไปดูเรื่องราวลบๆอ่ะอย่างเงี้ยเออทีบางบางคนเขาก็อาจจะไม่ ญาติพี่น้องอะไรเงี้ยเห็นด้วยไหมอ่ะก็ไม่ได้เห็นด้วยแต่เราก็ทำค่ะนะคะเพราะเรารู้ว่าเราเห็นเป้าหมายในการทำเราเห็นตัวอย่างเห็นไอดอลเราแล้วเขาทำประสบความสำเร็จนะคะเราก็อยากจะมีศิลภาพนะคะอยากจะมีเงินไว้ให้ลูกเยอะๆนะคะ อยากจะมีเงินไว้เลี้ยงลูกนะคะ ครับ น่ารักน่ารักกับแม่หน่อยแม่รักหนูนะ เอาอะไรมัมเหรอกินมัมไหม แม่ไปซื้อเย็นเตะอะไรลูก เฮ้ย เดี๋ยวพี่นี่จะไปซื้ออะไรมาให้เขากินกันนะคะไปแล้วก็ได้พี่น้องบ๊ายบาย สนใจก็สอบถามสั่งซื้อได้นะคะ หรือหาซื้อกันได้ทั่วประเทศเลยค่ะนะคะ อ่ะลองหรือว่าติดตามพี่แล้วก็ลองเชื่อดูค่ะว่า นะคะเดี๋ยวพี่จะมาแบ่งปันวิธีการอธิษฐานจิตด้วยนะเชื่อก่อนนะคะค่อยมาสั่งซื้อสินค้าพี่ค่ะนะคะ